มึงอะศักยภาพมึงอะ เข้าใจไหมศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้
ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้
ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ จบนะคะ จบค่ะ จกขี้ที่เดิมอ่าถ้าเหงาก็เอาขี้ปาดใส่ปากแล้วก็หลับไปมันคิดเยอะอีสัตว์มึงแพ้ค่ะอีเหี้ย อีโง่ อีกระบือ
รีวิวงานขัดส้วมนะคะ ที่ทุกคนก็ไม่ค่อยชอบทำ จะประมาณนี้เลยงานของป้าเนี่ย เนี่ย ก็จะเป็นประมาณมีทั้งหมดสองชั้น ชั้นละแปดห้องนะคะเนี่ยเหมือนเหมือนโรงเรียนเลย เดี๋ยวป้าจะรีวิวให้ดู ไม่มีใครหรอก ที่นี่มันเป็นบ้านพักของ คนป่วย บ้านพักของคนที่พิการทางสมอง ก็จะประมาณนี้เลย ขัดส้วมก็ส้วมจริงๆนะ ห้องไม่ต้อง อันนี้คือห้องนะ ห้องนี่เป็นเรื่องของคนอื่นเขาทำ ก็ ที่บอกว่าป้าอยู่กับขี้ก็จะประมาณนี้ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากกว่านี้ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเห็นไหม อันนี้ก็แค่ใช้ไม้ถูถูเอา ไม่ขัด ส้วมก็จะประมาณนี้เนี่ย ส้วมประมาณนี้ ไม่มีอะไร ก็เอาผ้าลูบๆไปก็เสร็จแล้วเห็นไหม เห็นไหมแปรงเปิงสะอาดสะอ้านนะเพราะเราทำทุกวันเห็นไหม จะบอกว่าขัดส้วมอยู่กับขี้ก็เลยก็เลยจะให้ดู เพราะว่าทุกคนชอบคิดว่างานขัดส้วมมันแย่มันอะไร เนี่ยก็จะประมาณนี้รีวิวให้ดูนะ เนี่ยฮะ ทั้งหมดแปดห้องก็ประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้า สิบเนี่ยนะข้างบนแปดข้างล่างแปดสิบหกห้อง จะประมาณนี้เลย ก็แค่ดูแลความเรียบร้อยของทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เหลือเขาต้องทำเอง พวกผ้าอะไรพวกนี้เขาซักเอง หน้าที่เรามีแค่แค่เรื่องของส้วม หน้าที่ของห้องก็เป็นเรื่องของพนักงานคนอื่น หน้าที่ครัวก็จะเป็นจะเป็นเรื่องของพนักงานคนอื่น นะคะ ก็เขาก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ย เตียงนอนให้รีวิวให้ดู เพราะว่า พวกเขาเรียกว่า คนที่ พิการทางสมองอะคือนิดหน่อยอะนิดหน่อยช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่าง ตรงนี้เขาก็จะมีคนดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือมีคนดูแลในตึกอะ ควบคุมดูแล เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเขาอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวเขาอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เช่น ซื้อกับข้าวยังไงอะไรไงเขาจะมีทุกอย่างเหมือนโรงแรมเลยทีเนี้ย คือมีคนดูแลไม่ต่ำกว่าสี่คนยี่สิบสี่ชั่วโมง คอยควบคุมดูแลเรื่องการกินการนอน การใช้จ่ายเงินนะคะ ควบคุมการ ออกไปข้างนอกกลับกี่โมงดูแลในเรื่องเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะดูแลเรื่องการกินยาให้ตรงเวลานะพี่เลี้ยงเขาก็จะมาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงดูแล ถ้าเกิดอาการโคม่าหนักหรือว่า เอ่อคลุ้มคลั่งเสียสติอะไรเขาก็จะส่งโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยอีหนิงอยู่กับอยู่กับส้วมส้วมจะประมาณนี้เลยนี่มีมีนิดหน่อย เนี่ยไม่มีไม่มีอะไรหรอกเขาดูแลตัวเองอย่างดีเราก็แค่ลูบผ้าไปมาไปมา ดูหยากไย่ไม่ให้มันมีดูอะไรนิดๆหน่อยๆถือผ้าลูบไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรีวิวตัวเนี่ยป้ายังไม่ถูพื้นเนี่ยทุกอย่างสะอาดเดี๋ยวป้าคือไม่ขัดนะ จะไม่เอาฉีดน้ำน้ำในนานทีปีหนเราคิดว่าถ้ามีอะไรสบู่สบู่เราค่อยฉีดนอกจากนั้นก็ใช้ใช้ม็อบถูพื้นเลย ใช้ม็อบเปียกธรรมดาถูฟึดฟึดฟึดสองสองสองวึดสามวึดก็จบโอเคนะคะ รีวิวให้ดู งานขัดส้วมที่ยุโรปจะประมาณนี้คนที่ไม่เคยทำก็ไปบูลลี่อาชีพขัดส้วมว่าอีหนิงอยู่กับขี้ขี้ไม่มี ไม่มีจ้ะ ก็ที่ป้าเลือกทำงานขัดส้วมเนี่ย มันมีเหตุผลนะ อันนี้ก็คือ มันอิสระไง มันเหมือนทำอยู่กับตัวเองไง เนี่ยไม่มีขี้มีเยี่ยวอะไรหรอกเนี่ยดูสิเห็นไหมสะอาดสะอ้าน ที่จะมาบอกว่ามีขี้มีเครื่องไม่มีสะอาดสะอ้านป้าเช็ดทุกวันเห็นไหม ที่ป้าเลือกทำงานอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอิสระ มันอิสระมันไม่เดือดร้อนมันยังไงล่ะ มันอิสระนะแล้วอยู่กับตัวเองบางทีเขาให้ทำสามชั่วโมงเราจะเสร็จแค่ภายในชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงกับเรื่องของเราแล้วมันไม่มีใครคอยมาจ้ำจี้จ้ำไชเรา มันไม่มีใครคอยมาชี้บอกนะว่าเราต้องทำอะไร หรือต้องทำขนาดไหนไม่ต้องกลัวเห็นไหมสะอาดสะอาดโล่งเหมือนไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ไม่ต้องทำอันนี้เขาทำเอง แล้วคนเขาก็ friendly เห็นไหมเขาน่ารัก ฮัลโหล เนี่ยเห็นไหมเขาเป็นคนป่วยเขานะฮัลโหล โอเค alles gut bei dir Ja gut ja เห็นไหมเขาน่ารักเขาไม่วุ่นวายกับเรา Ja wieder Wochenende heute Ja heute Freitag Mittag ist schon da glaube ich Bitte?
Spülstein ist noch voll, ne?
Schon wieder?
Nein, da ist noch was drin, ne?
Ja.
Spülstein.
Ja, ist noch was drin. Du meinst bei deinem Klo, ja, habe ich gesehen, ja. Ich pack das auf, wenn leer, mache ich äh, wieder rein für dich. Ich weiß, dass du nicht selber kannst. Okay.
Und den Aldi sind die im Angebot.
Ja, ja, hol mal ein.
fünfundneunzig Cent.
fünfundneunzig Cent.
Unter ein Euro.
Jo, gut, ja.
Im Angebot.
เขาพูดถึงเรื่องที่ใส่ส้วม <laughs> ที่ให้เราใส่ให้ตลอดคนเนี่ย เข้าใจดีเห็นไหมเนี่ยไหมโล่งแล้วก็ไม่มีหัวหน้าไม่มีเจ้านาย เพราะเราทำกับบริษัทข้อดีของบริษัทก็คือ ไม่ไม่มีใครมาคุม ไม่มีใครมาพูด เราทำไปเลย แล้วก็นานทีปีหนจะมีคนเข้ามาตรวจมาอะไรบ้างก็โอเค อืม มันก็คือเป็นงาน เพราะว่าป้าทำงานอื่นมาหมดแล้ว งานขัดส้วมนี่คือ work สุดสำหรับป้าเห็นไหมเราดูแลเอาเลย ตรงไหนที่เราเห็นว่ามันไม่นั่นเราก็ทำนะ เราไม่ต้องทำทุกวันนะ ถ้าเราเห็นว่าเออมันมีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย อยู่กับตัวเองงานงานอย่างเงี้ยอยู่กับตัวเอง เป็นงานอิสระ ไม่มีใครมาควบคุมแล้วคนในตึกเนี้ยที่เขาพักอยู่กันเนี่ยเขาก็เป็นพวก friendly คือเขาเป็นคนป่วยไงแต่ไม่ใช่ป่วยช่วยตัวเองได้คือเป็นคนเอ่อพิการทางสมองแต่ไม่เยอะ คือประมาณว่าพิการทางสมองแบบช่วยตัวเองได้อือฮึเขาก็ไม่ถนัดที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เองไงตัวนี้มันก็เหมือนอพาร์ตเมนต์เลยนะ มันเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ คือมาอยู่กันเป็นหมู่คณะเหมือนนักเรียน แต่มันก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของใครของมันนี่ค่ะ เห็นไหมไม่ไม่มีหัวหน้าไม่มีใครคอยมาชี้นิ้วสั่งเราทำไปเลย ถึงเวลาเสร็จเราก็กลับแค่นั้นเลยนะคะเนี่ยเอาให้ดู โล่งสะอาดสะอ้านไม่มีหรอกขี้เยี่ยวอะไรที่พูดเห็นไหมห้องนงห้องน้ำโล่งเห็นไหมไม่มีโอเคจ้ะเสร็จแล้ว
ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้ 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 ศักยภาพมึงระดับคนจกขี้
ว้ายทุกคน ดูสิ มันใช้ผ้าขัดส้วมมาขัดชักโครกอะแล้วเอามาขัดราวจับต่ออะอีน่าเกลียดมากเลยอีโสโครก อีจัณฑาลอีจันต่ำอี